aNueNue Ukulele ก่อตั้งเมื่อปี 2008 โดยคุณจอห์นสันเลียว หนุ่มผู้พิสมัยในการสร้างอูคูเลเล่ เขาต้องการทำอูคูเลเล่ของเขาให้ดีที่สุดติดอันดับโลก โดยแรกเริ่มเขาเอาอูคูเลเล่วินเทจของเขามาสร้างใหม่ให้ดีกว่าเก่า จากนั้นเขาคิดค้นอูคูเลเล่น่ารักน่ารักอย่าง U900 ให้เป็นอูคูเลเล่ยอดนิยม มีผู้ต้องการมากมาย มีผู้เลียนแบบเยอะแยะ และสร้างตำนานบทใหม่ให้กับอูคูเลเล่โลก เสียงดี ราคาดี เขาเป็นคนแรกๆที่ทำการเลเซอร์บนอูคูเลเล่ และสิงโตนำโชคก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ใช้อูคูเลเล่รุ่นนั้น จนโด่งดังไปทั่วปฐพี เขาเป็นคนแรกๆที่นำการเลเซอร์ลงไปใน soundhole เขาเป็นคนแรกๆที่สร้างอูคูเลเล่ไฟฟ้า และเขาไม่หยุดแค่นั้น ไม่ว่าอูคูเลเล่เขาจะดีแค่ไหน เขาจะสร้างรุ่นต่อไปให้ดีกว่าเดิม เปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดได้มาร่วมมือกับปรมาจารย์อูคูเลเล่มิตสุตะ ออกแบบความสวยงามของอูคูเลเล่มากมาย เขาเพิ่มเทคโนโลยีการเรืองแสงบนอูคูเลเล่ ยกตัวอย่างรุ่น aNueNue B Series เรืองแสงในที่มืด เป็นที่ยอมรับทั่วโลก เขานำสีสวยๆของ Pantone มาใส่เข้าไปในอูคูเลเล่รุ่น U Color จากนั้นเขาร่วมมือกับ master luthier สุกิตะของประเทศญี่ปุ่น เพื่อทำอูคูเลเล่อะคูสติกที่ดีที่สุด จากนั้นเขาร่วมงานกับ master luthier ของ Gibson สร้างกีตาร์ไฟฟ้าที่ดีที่สุด ล่าสุดเขาทำอูคูเลเล่ high-end Singer aNueNue ไม่เคยหยุดอยู่กับที่พัฒนาตลอด ไม่ว่าอูคูเลเล่หรือกีตาร์เขาจะดีแค่ไหน เขาก็ทำรุ่นต่อไปให้ดีกว่านั้น และยกเลิกรุ่นเก่าไป เรามาดูกันครับว่า aNueNue ในปัจจุบันเนี่ยเขามีรุ่นอะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้ครับ Hawaiian Dream Series เป็นซีรีส์ที่จอห์นสันเนี่ยตั้งใจสร้างให้คนที่เริ่มเล่นเนี่ยได้เล่นได้อย่างสบาย เสียงดี สัมผัสดี ดีแม้เวลาถือไม่ใช่แค่เวลาเล่นเฉยๆ หน้าตาพยายามทำให้ดูเหมือนอูคูเลเล่ตามต้นตำรับที่สุด เพราะว่า aNueNue เนี่ยได้ก้าวเข้าไปสู่ aNueNue USA ฉะนั้นต้องเอาใจคนฮาวายด้วย ลูกบิดดี สัมผัสดี เสียงดี กระเป๋าสวยด้วยครับ กระเป๋าของเขาไม่เหมือนใคร ข้างนอกเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้ม เปิดไปข้างในจะเป็นสีตารางคล้ายๆผ้าปูโต๊ะปิกนิก เพราะว่ารุ่นนี้เวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาฝันไปว่าเขาได้ไปนั่งปิกนิกที่ริมชายหาดไวกิกิที่ฮาวายสำหรับ Hawaiian Dream Series ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ U Series ก็คือรุ่นเริ่มต้น ต่อจากนั้นก็คือรุ่น 3 หรือ 3 Series เป็น Solid Top 4 Series Solid Top Cedar และ 30 Series เป็น All Solid อัพขึ้นมาอีกหนึ่ง step U Color U Color เป็นนวัตกรรมใหม่ของอูคูเลเล่ครับ เขาได้นำสี Pantone สวยๆ ต่างๆ เอามาใส่ไว้ในอูคูเลเล่ โดยอูคูเลเล่แต่ละตัวเนี่ยเป็น Solid Spruce Top คอเป็นเมเปิลนอกจากจะให้เสียงที่ใส ดังกังวาน ยังมีความสวยงามและน่ารัก ผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่าชอบสีแบบไหนชอบ combination แบบไหน และถ้าสีไหนคนชอบน้อย เขาจะทำสีใหม่มาแทนที่ ปัจจุบันมีสี Ice Green เขียวสวยคอเมเปิล สี Living Coral สีชมพูปะการัง ยังอยู่มาตั้งแต่ซีรีส์ที่แล้ว สี Blue Arona ก็ยังอยู่จากครั้งที่แล้ว อันนี้สีใหม่ครับ สี Black Beauty สุขุมนุ่มลึก สีใหม่กันเช่นกัน Forest Green เขียวเข้มๆขรึมๆ และสียอดฮิต Almond Milk ขาวนวลสวยงาม รุ่นที่ดีขึ้นมาอีกครับ อันนี้เป็น All Solid นะครับ คือ AMM Series รุ่นนี้ทำจากไม้ African Mahogany ให้เสียง Mid Range ที่ดีมาก ๆ นะครับ ดีไซน์ของ aNueNue ที่เด่น ๆ นะครับ bridge จะเป็นวงรี หัวเป็น slot head ประดับสัญลักษณ์ aNueNue Fretboard rosewood ครับ และรุ่นนี้มีด้วยกัน 2 ไซส์ก็คือคอนเสิร์ตและก็ tenor up ขึ้นไปอีกหนึ่ง step ครับ ยังอยู่ใกล้ ๆ กับ AMM Series AKK Series ครับทำจาก All Solid Hawaiian Koa รุ่นนี้กรรมวิธีการสร้างอะไรต่างๆ เหมือนกับรุ่นที่แล้ว แต่ทำด้วยไม้แท้ ๆ ของอูคูเลเล่ Hawaiian Koa และ 2 รุ่นนี้ครับ ก็ได้รับรางวัล จากนิตยสาร Uke UK นะครับ ที่ให้รางวัลอูคูเลเล่ที่ดีที่สุดของทุกปีนะฮะได้มาติดกัน 2 ปีแล้วครับ ก็คือปี 2021 และก็ 2022 นะครับ และหลังจากนี้ไปทุกรุ่นที่พูดถึงเนี่ย ก็จะได้รางวัลที่เห็นนี้หมดนะครับ เป็น Best Professional Ukulele Brand ก็เชื่อถือได้ครับ รางวัลนี้โหวตโดยผู้ยิ่งใหญ่ในวงการทั้งนั้น และนี่ครับ อาจารย์มิสุตะผู้ร่วมคิดค้นaNueNueรุ่นปัจจุบัน โดยที่รุ่นที่มิสุตะมาเน้นๆทำเนี่ยก็คือรุ่นที่ใช้ Swiss Moon Spruce Swiss Moon Spruce เนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างพิเศษครับ ให้เสียงกังวานนวลเพราะว่าเป็นไม้ที่แห้งมากๆ ตัดจากที่ที่สูงที่สุดในวันพระจันทร์เต็มเดือน วันที่ไม้แห้งที่สุด แล้วมาทำเป็นรุ่นนี้ครับ Moonbird Moonbird เนี่ยเรียกว่ารุ่นธงของเขานะครับ หน้าเป็น Solid Swiss Moon Spruce ข้างๆข้างหลังเป็น Rosewood ที่ fret เป็นรูปพระจันทร์นะค่อยๆขึ้นแล้วก็ตกลง ความลงตัวมาสูงครับรุ่นนี้นะจัดเป็นรุ่นท็อปของ aNueNue ที่หลายๆคนไว้ใจได้และชอบ มีด้วยกัน 3 ไซส์ครับโซปราโนคอนเสิร์ตและก็เทนเนอร์ จัดเป็นรุ่นสร้างชื่อให้ aNueNue แล้วก็ ไปถึงเวทีโลกเนี่ย professional ukulele player ทั้งหลายเนี่ยใช้และชอบมากๆ คราวนี้ก็มารุ่นที่ดีขึ้นไปครับ สเปคเป็น Bird เหมือนกัน แต่ว่าเป็น 1K koa ตัวนี้ 3K ก็คือไม้ koa ที่เข้มข้นขึ้นอีก ลายสวยขึ้นอีก แล้วไปจบที่ 5K ซึ่งเป็น Moonbird อันสูงสุดนะครับ ไม้สวยที่สุด ประดับประดา เยอะที่สุด ให้ความสวยงามด้วย เสียงดีด้วย สัมผัสดีด้วย มีคุณค่าด้วย อันนี้ก็คือความพิเศษของ Moonbird นอกจากนั้นก็ยังมีรุ่นศิลปินอย่างเช่น Caswell ของสุดยอดศิลปินอูคูเลเล่ของญี่ปุ่น Casreal ของ Cas เนี่ยครับมีการทำ inlay รูปปลาวาฬซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองโคจิ เมืองของ Cas ที่ Cas เกิดและโตที่นั่นนะครับ ประดับประดาไปบน fretboard สวยงามมากๆ ถือเป็นรุ่นท็อปสุดของ aNueNue ณปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือรุ่น Cas Real ครับ สุดยอดมากๆ งานต่างๆเนี่ยเรียกว่าปราณีตที่สุดเสียงนี่คือไม่ต้องห่วงครับ ดีระดับ high-end ในขณะที่ราคาเนี่ย อาจจะโหดน้อยกว่า high-end ที่ทำจากฮาวายนิดนึง และล่าสุดครับ Singer aNueNue ได้คิดค้นอูคูเลเล่ที่ได้ความวินเทจจ๋าๆเลย แต่เป็นของใหม่นะครับ ใส่ความวินเทจเข้าไปทั้ง sound หน้าตา สัมผัส ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ออกมาเป็นอูคูเลเล่รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาครับ โดยใช้ชื่อว่า Singer นะฮะถ้าให้ดูเนี่ย ลักษณะจะคล้ายๆกับอูคูเลเล่ในตำนานนะฮะที่เมื่อสักแบบ100 ปีที่แล้วเนี่ย เป็นที่นิยมมากๆนะครับ ทั้งการทำสงทำสีอะไรต่างๆ ทำมาได้ เนียนมากๆนะครับ รุ่นนี้กำลังได้รับความนิยมที่ฮาวายเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นครับเขายังมีรุ่น custom โหดๆด้วย รุ่นเหล่านี้ปกติไม่ได้มีขาย แต่เป็นงาน custom ที่เขาทำกับเครกเลวินนักทำ inlay ชื่อดังนะครับ ออกมาได้หลายตัวแล้วครับ บางตัวก็อยู่ที่ประเทศไทยเรานี่เองครับ aNueNue ครับ จัดเป็นอูคูเลเล่ที่มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ไปจนถึงรุ่น super high-end เป็น อูคูเลเล่เนี่ย ของทุกๆคนครับทุกระดับชั้น และแปลกมากๆครับ เล่นตัวเริ่มก็รู้สึกดีไปจนถึงตัวที่เจ๋งเลย ปัจจุบันaNueNueมีสาขาใหญ่อยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ เปิดให้คนได้เข้ามาลองอูคูเลเล่ของเขาทุกรุ่น โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไปโขกไปชนไปอะไรเขา เข้ามาลองได้เลย ให้คนได้รู้ว่าaNueNueมีอูคูเลเล่มีกีตาร์ที่ดี ปัจจุบันอีกท่านเช่นกันครับ จอห์นสันเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น เพราะเขาแต่งงานกับคนญี่ปุ่น ทำให้ตอนนี้นอกจากที่ไต้หวันแล้วเนี่ยก็จะมี headquarter อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยที่จอห์นสันผู้นี้ จะพยายามสร้างอูคูเลเล่ที่ดีที่สุด เพื่อเป็นหนึ่งในอูคูเลเล่ที่ดีที่สุดในโลกครับ